แล้วนี่ครับอีกคันหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในงานแข่งขัน ACG World Final คันนี้ครับก็คือรถ Tota Prius Plug-in h y b r i d คันนี้ครับซึ่งแต่งสวยมากครับเป็นรถที่ผมชอบจริงครับแล้วก็กแต่งออกมาสวยงามไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับแล้วติดตั้งโดยร้านดีลเลอร์ของของผมครับ ฮอตไว้โม o ายอ e a ด d โออิเล็กทรอนนะครับซึ่งเป็นร้านดังที่นยาคุย่าครับเรามาดูคันนี้กันครับก่อนจะดูข้างในครับผมอยากให้ทุกท่านมาดูด้านนอกก่อนตรงนี้ครับารถคงจะได้เห็นวีดีโอตอนที่ผมจูในโรงรถไปแล้วนะครับแต่ว่านี่ฮะมาโชว์ให้มานผมให้ดูอีกรอบหนึ่งคันนี้เนี่ยใช้พาวเวอร์แอมของ m e r c ์ r y ครับ รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นเมสโตครับ M นะครับ M 4 2 0นะครับ2ตัวแล้วก็ M 8 0 1 1ตัวนะครับแล้วก็ใช้อลิสันบิด HD นะครับบิด p พย h ครับแล้วก็ออลิสันบิดวันเ d เป็นโปรเสเซอร์ครับรวมใช้ซับ8นิ้วโค้งของกาวซีโร่ครับแล้วมาดูงานติดตั้งตรงนี้ครับ ทำงานแขงประตูนะครับโชว์ไฟสวยงามครับตามสไตล์ของญี่ปุ่นครับแล้วก็ใช้ลำโพง m ม r c ์คิวลี่ครับ K62 นะครับแล้วทําเป็น3ทางครับกางแหนมอยู่ด้านบนครับของ m e r c u r y ทั้งหมดครับเรียกว่าคันนี้เป็นสินค้าโดยรวมๆของ m e อ c u r y เลยครับแล้วแข่งขันครับในรุ่น M อ็มาครับรุ่น M5000 นะครับแล้วท่านดูจอครับนี่ครับ จอมากับรถคันนี้เลยเป็นจอ10นิ้วนะครับ10นิ้วหรือ11นิ้วเนี่ยผมไม่แน่ใจดูใหญ่มากครับแล้วก็เป็นจอของรถเลยครับทําเหมือนเทสลาเลยนี่ครับผมก็อยู่ในรถนะครับคันนี้เนี่ยนะครับที่น่าสนใจก็คือที่ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับเขาไม่เล่นซีดีกันแล้วครับคันนี้เขาใช้เครื่องเล่นเล่นไฟล์แบบไฮเลสนะครับแล้วก็โชว์ที่กระจกครับโชว์ที่กระจกแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้โปรเซเซอร์ตัวนี้นะครับในการเพิ่มลดเสียงนะครับเสียงดีทีเดียวนะครับแล้วต้องบอกว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นแดดแรงมากผมเลยต้องขอ,อยืแมแว่นกันแดดเขามาใส่นะครับโอเคก็แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งคันครับที่ผมภูมิใจนำเสนอกับงานครั้งนี้ครับแล้วก็เป็นเ,เขาเรียกว่าเป็นดิลเลอร์ครับเป็นลูกค้าของผมด้วยแล้วก็ ทำโปรดักของเมอร์คิวลีครับทำรถออกมาได้สวยงามมากครับทำให้ผมต้องบินมาดูที่นี่เลยนะครับที่ญี่ปุ่นครับนี่ฮะกับสินค้าของ m e r c ์คิวในรถฟรีอุสพ u g in อินไฮบคันนี้ครับถ้าเข้ามาเมืองไทยเนี่ยรับรองว่าขายดีแน่นอนนะครับโอเคเราไปดูคันอื่นกันต่อนะครับแล้วนี่ครับฟรีอุคันนี้ครับก็สามารถคว้าแชมป์ครับในรุ่น S4000 S ที่ญี่ปุ่นได้เป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับ ACG2019Final ครับ h m a m u r o 5,000ครับนี่ครับเจ้าของรถครับกูจบ